โครงการสร้างขวัญและกำลังใจสู้ภัยโควิด -19 นางระเบียบรัตน์ พงษ์พานิช นายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุข ได้จัดให้มีการมอบของขวัญปีใหม่ 2565 ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประกอบอาชีพรับจ้างหารายได้รายวัน เช่น มอเตอร์ไซค์ ซูบารุ แท็กซี่ ผู้เจ็บป่วย ผู้ยากไร้ ในย่านลาดพร้าว วังหิน โชคชัย 4 ซอยภาวนา ในวันที่ 5 6 และ 7 มกราคม จำนวน 700 คน ในเวลา 10:30 น. ณ ที่ทำการสมาคมตามโครงการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องกลุ่มดังกล่าว ซึ่งได้รับผลกระทบและมีความยากลำบากจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยได้จัดตั้งงบประมาณตามโครงการนี้ไว้ 2 ล้านบาท การมอบในครั้งนี้เป็นรอบที่ 2 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งรอบแรกได้มอบถุงยังชีพพร้อมเงินสดจำนวน 5 ครั้ง รวม 740 คนไปเมื่อเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สมาคมเสริมสร้างครอบครัวได้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2547 โดยมีสโลแกนของสมาคมคือ 1 สามี 1 ภรรยา ภารกิจที่มุ่งมั่นมาโดยตลอดคือให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่มีปัญหาครอบครัวดำเนินการทางกฎหมายหากการไกล่เกลี่ยไม่ได้ผลเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกๆคน ที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกันโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสที่สู้ชีวิตมุ่งมั่นทำมาหากินไม่เป็นภาระของสังคมผู้พิการที่สู้ชีวิตลูกหลานจากครอบครัวที่มีปัญหาความยากจนแต่อยากเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น และที่สำคัญนั้นมุ่งเน้นให้สถาบันครอบครัวเป็นเบ้าหลอมที่สร้างทั้งคุณธรรมและคุณภาพชีวิตมีทัศนคติที่ไม่เป็นภัยต่อสังคมไม่เพิ่มปัญหาให้กับสังคมมากขึ้นโดยปรับเปลี่ยนทัศนคติของสังคมในเรื่องของรักนวลสงวนตัวไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเริ่มตั้งแต่ไม่สูบบุหรี่ในโรงเรียนสร้างครอบครัวให้มีคุณภาพและคุณธรรมโดยปรับทัศนคติระหว่างพ่อแม่ลูกผ่านโครงการอบรมต่างๆซึ่งสมาคมได้จัดไปแล้วเช่นโครงการเด็กไทยไม่สูบบุหรี่ในโรงเรียนจัดไปแล้ว3รุ่นจำนวน540คนโครงการปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนชายไม่รังแกเพศแม่นักเรียนหญิงรู้จักนวลสงวนตัวตามโครงการรักนวลสงวนตัวจัดไปแล้วทั่วประเทศ91รุ่นจำนวน 12,268 คนและโครงการสร้างภูมิคุ้มกันคุ้มภัยสายใยครอบครัวได้จัดไปแล้วทั่วประเทศ48รุ่นจำนวน 5,555 คน แม้สมาคมเสริมสร้างครอบครัว จะเป็นองค์กรการกุศลเล็กๆ แต่ก็มุ่งเน้นที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆออกมาสู่สังคม หากท่านมีข้อเสนอแนะ มีปัญหาหรือต้องการเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส กรุณาติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ 085 539 5979 หรือเบอร์แฟกซ์ 02 156 9716 อีเมล happyfamily2547@gmail.com หรือ happyfamily2547@hotmail.com แฟนเพจสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุข Instagram Happy Family Association Twitter @happyfamily2547 ขอให้ทุกท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นและเป็นสุข รุ่งเรือง ร่ำรวย โชคดีปีใหม่ 2565 ปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกสายพันธุ์ ระเบียบรัฐพงษ์พานิชนายกสมาคมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุข
นะคะให้เขารักครอบครัวมีผัวเดียวเมียเดียวแล้วก็ ส่งเสริมให้คนที่ มีปัญหาเรื่องความยากไร้ความด้อยโอกาสหรือพิการ ได้เรียนหนังสือนะคะ ได้เรียนหนังสือลูกได้เรียนหนังสือแล้วก็ถ้าเขาสู้ชีวิต เขาอยากจะทำมาหากินเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องเงินทุนนะคะทั้งให้เปล่าแล้วก็ จากกู้ยืมค่ะโดยไม่มีดอกเบี้ยนะคะอันนี้เป็นภารกิจที่เราทำณเวลานี้ซึ่งเน้นการสังคมสงเคราะห์ เมื่อก่อนนั้นนะคะปัญหาที่เข้ามาที่สมาคมจะเยอะมากคือปัญหาเรื่องความไม่ซื่อสัตย์เกิดจากผู้ชาย 90% นะคะแล้วก็เกิดการฟ้องร้องหรือการจะหย่าร้างกันเราก็พยายามจะไกล่เกลี่ยให้กลับมา มีสภาพครอบครัวที่ สมบูรณ์และเข้าใจกันก็ประสบความสำเร็จเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ไหวกันจริงๆบางคนถึงขั้นไม่มองหน้ากันแล้วก็ทำยังไงลูกเมียถึงจะได้รับการดูแลให้ดีที่สุดนี่คือภารกิจของเราแม้กระทั่งฟ้องร้องบังคับคดีเราก็ทำนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่นะคะส่วนการปรับเปลี่ยนทัศนคตินั้นก็คือเป็นเรื่องของ การปลูกจิตสำนึกให้ผู้ชายเนี่ยรู้จักคำว่ารักนวลสงวนตัวเด็กผู้หญิงก็รู้จักรักนวลสงวนตัวเพราะโรคเอดส์มันเยอะนะคะแล้วก็ตอนนี้ศีลธรรมคุณธรรมมันเสื่อมเยอะ นะคะเราก็เลยทำโครงการอีกอันหนึ่งคือสร้างภูมิคุ้มภัยสายใยให้ครอบครัว อบรมสัมมนา ภาคปฏิบัติด้วย2 วัน 1 คืน กับมีทั้งพ่อมีทั้งแม่มีทั้งลูกนะคะก็ประสบความสำเร็จมีคนนิยมมากนะคะเราทำถึง49รุ่น 5,500 กว่าคนนะคะรักนวลสงวนตัวก็ ทำ60 กว่ารุ่นค่ะ60 กว่ารุ่น แล้วก็มีผู้เข้าอบรม 12,000 กว่าคนนะคะ ตัวเลขแม่แดงให้ไว้ในนั้นแล้วนะคะ ก็จะจำตัวเลขไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าสมาคมเราเป็นสมาคมเล็กๆ แต่ว่าเราเน้นทั้งเรื่องป้องกันแล้วก็ปรามนะคะทำยังไงให้คนมีศีลมีธรรมไม่ประพฤตินอกใจภรรยา ครอบครัวถึงจะอบอุ่นและเป็นสุข ก็มีทางเดียวคือ1สามี1ภรรยา ถ้ามากกว่านั้นก็ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ก็ตามอัธยาศัยทุกคนนะคะ แต่เรามีมอตโต้ของสมาคมเราแบบนี้ค่ะ
ครับอยากให้กล่าวถึงวัตถุประสงค์แล้วก็กิจกรรมในวันนี้ที่ทำในวันนี้ครับ
เรา เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เราเห็นว่าพี่น้องที่ทำมาหากินลำบากอะค่ะ กลุ่มที่หาถ้าไม่หาจะไม่ได้กินเลย วิ่งมอเตอร์ไซค์วิ่งซูบารุวิ่งแท็กซี่ แล้วคนก็กลัวโควิด คนก็ไม่อยากขึ้น นะคะ เราเห็นเขานั่งเหงานั่งซึม เราขับรถผ่านเรานั่งรถเก๋งขับรถผ่านโอ้พี่น้องกลุ่มนี้ ทำไงเนาะเราอยากจะช่วยเขาจังเลย นะคะ ก็หารือกรรมการเราทุกท่านก็เห็นด้วยนะคะ ว่า เรา ให้กำลังใจแม้จะเป็นเงินไม่มากนะคะ เราทำ มาแล้วตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกากันยาตุลาพฤศจิกา5 ครั้ง 740 คนนะคะ740 คน มาครั้งนี้เป็นโครงการต่อเนื่องคือเป็นการมอบกำลังใจให้ในวันปีใหม่ ขึ้นปีใหม่ 2565 นะคะ คนที่จะได้รับของนี่คือคนที่ได้ลงทะเบียนและมีบัตรประชาชนเราเช็คเรียบร้อยว่าประกอบอาชีพนี้จริงๆไม่ซ้ำนะคะ แล้วก็จะได้รอบสอง เราจ่ายเรามอบให้ของขวัญแต่ละครั้งเนี่ยจะมีเงินสดทุกครั้งครั้งละ500 บาท นะคะ แล้วข้าวสารหอมมะลิอย่างดีถุง100 กว่าบาทนะคะ ถึง2ถุง10 กิโล แล้วก็ของขวัญถุงของขวัญก็พันเศษถุงของขวัญที่อยู่ในถุงนะคะ ซึ่ง2ครั้งจะไม่เหมือนกันครั้งที่แล้วก็เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค ครั้งนี้เป็นเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะที่จำเป็นค่ะ ก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือแมสนะคะ เราได้รับความอุปการะได้รับ น้ำใจจากผู้ใจบุญ มอบ ยามอบของมอบอะไรมาให้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราทำนั้น เราต้องการให้เขามีกำลังใจนะคะ ที่จะสู้ชีวิต ครั้งนี้เรามอบ3 วันค่ะ วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7รูปแบบแบบเดียวกันที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะคะ คือเรากระจายเราทำวันเดียวไม่ทันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับความชื่นใจ แล้วจะมอบของแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะให้เขาได้รับศีลจากพระนะคะ รับพรจากพระได้น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์จากพระเราชาวพุทธนะคะ แล้วก็ให้รู้ว่าสังคมนี้ไม่ทอดทิ้งกัน มีน้ำใจต่อกัน นะคะแม่แดงขอบคุณจริงๆ พี่น้องสื่อมวลชน ที่กรุณามาวันนี้จะได้กระจายข่าวว่าสมาคมเราเล็กๆแต่เราได้ทำสิ่งที่ น้ำใจมันซื้อไม่ได้ค่าของเงินแม้ว่าจะไม่เยอะแต่ว่าก็คือน้ำใจแต่ละหยดมาจากเงินบริจาคเงินที่เราทำมาทำงานเพื่อสังคมนะคะก็ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังเหลืออีกวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะคะ ทั้งหมดจะ รอบสองนี่จะ700คนค่ะ700คน เราจะตัดแท็กซี่ที่เราไปบริจาคที่เราไปแจกที่แถวสวนจตุจักรออก40ท่านในรอบแรกนะคะก็ ไม่มีอะไรทีนี้คนที่มาเนี่ยคือจะต้องมีบัตรนะคะ เราทำบัตรสำหรับมอบของขวัญให้ ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้บางคนก็อ้างว่าลืมบางคนไม่ได้เพราะว่าของเราทำพอดีแล้วก็ไม่ต้องการให้สูญหายค่ะ
โครงการนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
2 ล้านค่ะ2 ล้าน
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่อยากให้แม่แดงช่วยอวยพรปีใหม่ด้วยครับ
อวยพรปีใหม่ให้กำลังใจอวยพรปีใหม่
ค่ะ สำหรับ สมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขนะคะ เราถือว่าสังคมที่เล็กที่สุดคือสถาบันครอบครัว นะคะ เราจะสุขหรือจะทุกข์มันเป็นภาพลวงตาทั้งนั้นแต่ถ้าใน สมาคมในชุมชนที่เล็กที่สุดสังคมที่เล็กที่สุดคือครอบครัว ถ้าคนไม่อบอุ่นไม่เป็นสุขแล้วเราก็ไม่มีกำลังใจที่จะอยู่สู้ วิกฤตต่างๆนะคะ ในขณะนี้เรา ทุกคนจะเจอภาวะวิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจนกระทั่งเสียศูนย์ไม่กล้าที่จะไปไหนเลยขาดความมั่นใจทุกอย่างนะคะแม่แดงก็อยากจะบอกว่ามนุษย์เราอะเดินสู่ความตายทุกวินาทีอย่าไปกลัวเลยค่ะ ความกลัวทำให้เสื่อมแต่ความประมาททำให้เราตายหรือชิบหายได้เพราะฉะนั้นห้ามประมาทนะคะ การใส่แมสตลอดนะคะถ้าไปเจอชุมชนเยอะๆก็ใส่2ชั้นนะคะแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ใช้เจลล้างมือตลอดล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วไม่จำเป็นก็อย่าไปอยู่ในห้องแอร์ที่อากาศมันไม่ค่อยหมุนเวียนถ้าเราไปทานข้าวภัตตาคารก็ได้ค่ะแต่อยู่ในที่โอเพนนะคะก็ขอให้ ทุกครอบครัว นะคะรักสามัคคีกันเราจะผ่านวิกฤตต่างๆไปด้วยกัน และครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดคือประเทศไทยค่ะนะคะถ้าพ่อแม่ลูกรักกันนะคะอาจจะมีเกเรบ้างอะไรบ้างแต่เรารักกัน เรามีหัวใจให้กันเราจะผ่านทุกอย่างไปได้ประเทศไทยเราไม่เคยเสียชื่อเรื่องความรักความสามัคคีนะคะก็ กราบบอกพี่น้องชาวไทยทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ภัยโควิดไม่ต้องกลัวค่ะวัคซีนฉีดไปเลยค่ะไม่ต้องไปกลัว นะคะ ไม่ต้องไปกลัวเลยว่าจะโอ้แพ้วัคซีนแล้วตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีกว่าไปตายเพราะโควิดนะคะแล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่นะคะพุทธศักราช 2565 ให้เป็นปีที่เราผ่านทุกอย่างได้ด้วยสมอง ด้วยสติ ด้วยปัญญา แล้วก็อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพสักการะทุกศาสนานะคะ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็เป็นพลังสำคัญให้บ้านเมือง ให้ลูกหลานกตัญญู ให้ลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องเป็นตัวอย่างที่ดี ไม่เสพยาเสพติดกันนะคะ ให้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจค่ะ แล้วก็แข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ระเบียบรัฐพงษ์พานิชนะคะ สมาคมเสริมสร้างครอบครัว ให้อุ่นและเป็นสุข พร้อมคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
News24 นิราชทิพย์ศรี รายงาน